เจอรถหายากอีกคันนะครับผม Accord ตาเพชรแต่เป็นแวน fitment กำลังดีนะครับผม ไม่เตี้ยเกินไปนะฮะ แล้วก็ไม่สูงเกินไปนะฮะ สีนี้ให้ผมทายนี่น่าจะสีเดิมๆนะครับ สมัยนู้นเลยอ่ะ สีตรงยุคเลยอ่ะ นี่ Honda of America นะครับผม
เปิดดูข้างในก็ได้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวผมรบกวนสอบถามหน่อยนะครับพี่ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับพี่ อันนี้พี่ อันนี้สีเดิมเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมผมว่าอยู่แล้ว โอ้โหแบบ
Midnight Blue
ใช่ สีเดิมเลยจากแบบสมัยก่อน อันนี้พี่ได้ พี่ได้ได้ทำไหมครับพี่หรือว่า
อันนี้ทำสีมาใหม่แต่ว่าของเดิมก็ Midnight Blue
อืม ก็คือ
เนี่ย จะมีเบอร์สีตรงนี้อยู่
อ๋อ
ของเขา ดั้งเดิม
มันคล้ายๆแบบสีแบบพวกแบบรถยุโรปเลยนะพี่แบบสี
ก็คือตามยุค เก้าสิบน่ะใช่
ใช่ไหมพี่ผมว่าอยู่
ยุค เก้าสิบ สมัยนั้นน่ะ พวก E Subaru หรืออะไรก็จะเป็นสีนั้นนะ
ไอ เนี่ยคล้ายๆแบบ E สามสิบที่ผมเคยเห็นแล้วสีแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ สมัยนั้นจะมี
แบบเก้าศูนย์เลยอ่ะ
สียอดนิยมจะมีไม่กี่สี
ใช่พี่แล้วมันดูเข้ามาก
อ่าที่ญี่ปุ่นมันจะฮิตสีพวกพวกเนี้ย
แล้ว
Midnight Blue
อืมครับพี่
จะดำก็ไม่ดำบางทีก็ <laughs> ผสมยากเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันสีเบอร์ไม่ต้องไปผสมอะไรก็ตามเบอร์เขาเลย
เพราะว่าพี่ก็คือแกก็คือทำก็คือทำสีเดิมแต่ถ้าทำใหม่รอบนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
สีใหม่ ใช่ใช่ใช่
อือหือเนียนมากครับพี่
ว่ารถมันตั้งสามสิบกว่าปีแล้วโมเดลอ่ะใช่ไหม
ไอ Accord ตาเพชรนะครับพี่อันนี้
ใช่ใช่เก้าสามอ่ะ
ตาเพชรแบบ ใช่โอ้โหปี
<laughs>
เกิดก่อนผมมากคันเนี้ย
ใช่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 
อืมอันนี้พี่เชื่อครับพี่
บีครับพี่บีครับ
พี่บีนะครับพี่พี่บี อันนี้นี่คือผ้าอันนี้ก็คือผ้า Honda เลยนะพี่สีขาวที่ที่คลุมเบาะอยู่
ไหนนะครับ
เนี่ยครับพี่
อ๋อ
ใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ครับ
เอ้าไม่ใช่ผ้า
ไหนอ๋อไม่ใช่แคมรี่
ผ้าแคมรี่
ใช่ใช่แต่ยังมาใส่สวย
ผม เออแต่แต่
<laughs> พอดี
ผมไม่นึกว่า Honda แต่ผมเห็นบางคัน Honda ก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันนะพี่
อืมอันนี้คือลายผ้าเดิมที่นึกตอนแรกนึกว่าหมายถึงผ้านี้
อ๋อผ้านี้
ใช่ผ้าเบาะ
อันนี้ก็เบาะเบาะเดิม
เบาะเดิม
เบาะเดิม
ใช่อันนี้
หมดเดิมหมดเลย
อันนี้แบบ
ปรับไฟฟ้าด้วย
ปรับระดับ ใช่ตรงรุ่นเลย
อืมแต่ไฟฟ้าก็คือมาตั้งแต่สมัยปีเก้าสามแล้วนะพี่
ของโมเดลเขามีอยู่แล้วครับ
อืม
แต่จริงๆอันเนี้ยมันจะเป็นของรถพวงมาลัยซ้ายแล้วก็มาใส่ด้านด้าน
วิทยุเดิม อ๋อ เป็นของพวงมาลัยซ้ายนะพี่
ใช่ ใช่แล้วก็ ดี ไอ วาย ก็แต่งเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
อืม อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องอะไรอยู่ครับพี่
เครื่องเปลี่ยนเป็น เอช ยี่สิบสองละ
เครื่องเป็น เอช ยี่สิบสอง
อ่า vtec อ่ะ
บิน vtec แต่เดิมๆมันไม่ใช่
ใช่
vtec มาใช่ไหมพี่
จะเป็นแคมเดี่ยว เอฟ ยี่สิบสอง เอ
อ๋อ เป็น F
F
F เหมือนพวกพีรูดอะไรพวกนี้ป่ะพี่อ๋
ใช่ใช่เป็น F F ยี่สิบสองเพราะว่าเครื่องเครื่องมันสองพันสองด้วย body เขา
อ อืม
body อะไรอย่างเงี้ยเครื่องสองพันมันไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ต้องเป็นเครื่องสองพันสองร้อยซีซี
อืม แล้วแถม vtec ไปด้วย ก็คือยิ่งขับสนุกเลยนะพี่อันนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม เดี๋ยวผมพี่วีเดี๋ยวผมขอรบกวนดูเครื่องหน่อยนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับพี่ Accord Van
นี่หลังคาซันรูฟ
ผม Accord ไอตัวคูเป้ว่าหาดูยากนะพี่
อ่าฮะ
Accord Van ก็หาดูยากเหมือนกัน
คูเป้ยากกว่าแวนนะ
เนี่ยคันนี้คูเป้อะพี่ผมเพิ่งถ่ายมา
ใช่ คูเป้หายากกว่าแวน
อืม H ยี่สิบสอง
เครื่องไม่ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ <laughs> เกียร์ออโต้
แสดงว่าแบบ ใช้งานเลยใช่ไหมพี่นี้แบบเน้นขับใช้งาน
ใช่ Daily Use เลย
ได้เล่นยูได้เลยนะพี่ไม่ไม่จุกจิกเลยนะพี่เพราะเครื่องนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ติดแก๊สด้วย
ติดแก๊สด้วยฮะพี่
แก๊สหัวฉีด
อ๋อเป็นแก๊สหัวฉีดนะฮะ
ใช่ใส่คอยแยก
อืม
สาย เอ็น จี เค ศูนย์เก้า
อ๋อสายหัวเทียน
สายหัวเทียน
เอ็น จี เค สีน้ำเงิน
ใช่
ติดติดแก๊สด้วย
ใช่
อืม
วิ่งดีกรุงเทพเชียงใหม่ ค่าแก๊สแค่พันหกกว่า
อือหือยิ่งเป็นยุคนี้นะพี่ยิ่ง
ๆใช่ประหยัด
ยิ่งยิ่งน่าขี่เลยนะพี่ยุคนี้
ใช้น้ำมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยุคนี้ไม่ไหวเลยนะพี่
แต่พี่ก็เติมน้ำมันเบนซินเก้าห้านะ
อ๋อก็คือ
เติมเติมติดถังไว้เพื่อไม่ให้ปั๊มติ๊กมันเสีย
อ๋อเติมเลี้ยงเฉยๆ
ใช่เติมไว้อย่างน้อยก็
แต่ว่าจริงๆก็
คือสองสองส่วนสี่อ่ะเติมติดไว้เผื่อแก๊สมีปัญหาก็ใช้น้ำมันได้
อ๋อ อืมแต่หลักๆคือยิงแก๊สไปก่อนเลยนะพี่
ใช่ใช่เนี่ยก็มีระบบ cruise control
cruise control เดิมเดิมๆจากโรงงาน
ใช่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 ตำแหน่งเดิมเลย
อ
ล็อกคืวามเร็วอะ
ม อืม
เวลาเราขับทางไกลเมื่อยเท้าใช่ไหมก็ล็อกได้
โอ้โห
สวิตช์ก็อยู่ที่พวงมาลัย
เดิมๆก็มาจากโรงงานแล้วครับพี่ตั้งแต่ปีเก้าสามนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้ยสมัยนั้น
อืม
เนี่ยเนี่ยกุญแจ keyless เป็นเซ็นเซอร์ไงเซ็นเซอร์
โอ้โห
อันนี้เรือนไม้ก็เป็นเรือนไม้ขาวตัวนอก
เรือนไม้ก็ตัวนอกอ๋อใช่โอ้โหตรง
ใช่ ของแดดอ่ะ
อืมส่วนใหญ่เป็นเรือนเรือนไม้แต่งนะพี่สีขาว
ใช่ใช่ใช่ปรับได้สองสี
อืมพง อืมเกียร์ออโต้ด้วย
แอร์เกียร์ออโต้แอร์ออโต้ฮีเตอร์
มีฮีตเตอร์ด้วยเหรอครับพี่
ใช่มีฮีเตอร์
โอ้โห
ถุงลมบอก
วิ
เอส อาร์ เอส ไง
อืมไอพวงมาลัยนี้ผมเห็นในพวก Civic ก็อย่างเงี้ยพี่สี่ก้าน
อันนี้พวงมาลัยตรงรุ่นเขา
แต่ตรงรุ่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะพี่
ใช่ใช่มันจะ
อืม
มันจะทรงนี้เลย
วิทยุพี่ยังใช้เดิมอยู่ไหมพี่
วิทยุเหรอไม่ไม่ได้เป็นไม่ใช่วิทยุเดิมนะวิทยุเดิมมัน มันขึ้นมันขึ้นญี่ปุ่นมันสั้นมันไม่ค่อยนั่นแล้วก็เอาตามที่เรา
ไม่อยู่ อ๋อ
ชอบขึ้นเสียง
ก็คือพี่วิวิทยุญี่ปุ่นมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่มันขึ้นสั้นไง อะไรอย่างเงี้ย
อืมและอันอันนี้อันนี้คือเป็นรถเป็นรถจาก
อันนี้รถนำเข้าเลย
นำเข้าจากญี่ปุ่นนะพี่
เออของฝรั่งอ่ะที่เชียงใหม่ยังไงเนี่ยอืม
อ๋อฝรั่งนำเข้ามาเหรอพี่แต่ผมเห็นมีเนี่ยโลโก้ Honda of America
ใช่ใช่
อือหือ โอ้ยข้างหลังยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยพี่ โอ้รถ
<laughs> รกหน่อยนะ
รถใช้งานของจริงนะพี่
รถใช้งานก็จะมีไอเนี่ยของเหลวติดไว้เผื่อ นี่ขนาดนี่ยังติดเลยเนี่ย
อืม มีคูลแลนต์
พัดลมยังติดไว้เลยเผื่อ
โอ้โห
เผื่อเกิดมันเสีย
ไม่ได้มาแค่มอเตอร์พี่มาทั้งใบ
มาทั้งใบก็เปลี่ยนทั้งโครงเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
มาทั้งใบเลยเปลี่ยนทั้งโครง แต่ว่าไปไปเชียงใหม่มาสบายเลยนะครับพี่
สบายขับสบาย
อื ม
ขับทางไกลสบายสนุก ขับสนุกเลยอะ
อืมนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะพี่นี่ก็จอดข้างกันเลยนี่ก็
ใช่ใช่
นี่
อันนี้ก็จะเป็นใช่ใช่เจนเจนห้าอันนี้เจนสี่อันนี้เจนห้า
นี่ก็แวน อันนี้จะใหม่ใหม่กว่าเจนหนึ่งนะพี่อันนี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้เขาเก้าเก้าสี่เก้าหก เก้าเจ็ดก็จะเป็นทรงนี้
เก้า อื
ใช่เป็นวากอน
ม ข้างข้างหน้ามันจะไม่เหมือนกันนะพี่ข้างหน้า
ไม่เหมือนกัน เพราะมันเปลี่ยน minor change เปลี่ยนใหม่หมดเลย
แต่แต่ตาเพชรอันนี้หน้าเก้าศูนย์ตรงยุคแน่นอนเก้าสามเก้าสี่
generation มันก็ต่อกันเลย
ต่อกันเลยนะพี่
อ่าอันนี้เขาเขาก็มี ยู เอส Wagon เหมือนกัน
อ๋อใช่พี่มีมี ยู เอส Wagon อืมโอเคครับพี่ขอบคุณพี่ครับพี่บีขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ใช่ ครับผม ครับยินดีครับ ยินดีครับ